จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ามื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมกันก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าเป็นของคืนวันอาทิตย์เนาะก็จะมีแนวทางของดาว วี ไอ พี ดาวเดียว แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า เฮากลับมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับดาวโจนส์ที่เฮาให้ไป คืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาเนาะจ้ะกลับไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นสามกับเด่นสี่ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสามวิ่งรูดก็ให้สี่กับสามไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจากตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมกันไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า